Krungthai COMPASS วิเคราะห์ข้อมูลว่าตั้งแต่วันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมารถยนต์ที่ส่งออกไปสหรัฐถูกเรียกเก็บภาษีนำเข้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เบื้องต้นคาดว่าเหตุการณ์นี้จะกระทบต่อภาคการผลิตรถยนต์ไทยใน สาม มิติ คือไทยอาจได้รับผลกระทบทางตรงส่งออกไปสหรัฐลดลง แต่อยู่ในวงจำกัด ส่วนผลกระทบทางอ้อมทั้งจากการถูกแทนที่ในตลาดส่งออกสำคัญอาทิออสเตรเลียโดยคู่แข่งอย่างญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ และหากไทยกลายเป็นหนึ่งในตลาดเป้าหมายที่จีนหันมาดั้มราคาเพื่อระบายสินค้าอาจนำไปสู่ภาวะสงครามราคาที่ยืดเยื้อและจะยิ่งซ้ำเติมปัญหาในภาคการผลิตที่มีอยู่เดิม ทั้งนี้ผู้ส่งออกชิ้นส่วนไทยมีความเสี่ยงได้รับผลกระทบโดยตรง กลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงได้แก่ยางรถยนต์และเครื่องยนต์ เนื่องจากมีสัดส่วนการส่งออกไปสหรัฐสูง และมีความเสี่ยงต่อการขาดทุนมากกว่ากลุ่มอื่น ส่วนกลุ่มที่มีความเสี่ยงรองลงมาได้แก่อุปกรณ์ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ ตัวถัง ตกแต่งภายใน ระบบกันสะเทือนและระบบเบรก แม้บางกลุ่มจะพึ่งพาตลาดสหรัฐไม่สูงนัก แต่ด้วยอัตรากำไรที่จำกัดจึงมีความเปราะบางต่อแรงกดดันหากต้องเผชิญต้นทุนที่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังปรับลดคาดการณ์ยอดการผลิตรถยนต์ในไทยปี หกแปดถึงหกเก้า ลงเหลือ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านคัน จากสงครามการค้าที่ขยายวงกว้างมากขึ้นค่ะ